เทรนด์การตลาดปี 2023 MarTech ยังมาแรงค่ะ อยากทำธุรกิจให้ก้าวกระโดด ลดขั้นตอนการทำงานที่ยุ่งยาก การใช้ MarTech หรือ Marketing Technology เนี่ย คือคำตอบสำหรับความต้องการเหล่านี้ค่ะ MarTech ค่ะ หรือ Marketing Technology นะคะ คือการประยุกต์ใช้ซอฟต์แวร์ หรือเครื่องมือใด ๆ เพื่อทำให้กระบวนการทำการตลาด มีความเป็นอัตโนมัติมากขึ้น ทำงานสะดวก รวดเร็ว และง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ตัวอย่าง MarTech ที่เป็นที่นิยมนะคะ อย่างแรกค่ะ Marketing Automation ตัว Marketing Automation เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยธุรกิจและองค์กร ในการจัดการการตลาดให้เป็นระบบ มีแบบแผน และมีความเป็นอัตโนมัติมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น การสร้าง EDM หรือ Electronic Direct Mail เป็นแคมเปญเฉพาะกลุ่มแบบอัตโนมัติ หรือเป็นพวกเครื่องมือช่วยโพสต์ในโซเชียลมีเดียพร้อมๆกันหลาย ๆ ช่องทาง และเครื่องมือหา lead หรือพวก Lead Generation เป็นต้นค่ะ ตัวอย่างซอฟต์แวร์ที่เป็น Marketing Automation ชื่อดังนะคะ ก็ได้แก่ HubSpot ตัวที่ 2 นะคะ ตัว Marketing Relationship Management หรือ CRM ค่ะ CRM เป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยธุรกิจและองค์กรในการบริหารจัดการ วิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกค้า และเข้าใจวงจรชีวิตของลูกค้าของเราได้มากยิ่งขึ้นค่ะ CRM ช่วยธุรกิจและองค์กรเข้าใจความต้องการของลูกค้า เข้าใจพฤติกรรมของลูกค้า เพื่อนำไปปรับแผนการตลาดให้เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละคน ตัวอย่างซอฟต์แวร์ CRM ดัง ๆ นะคะ ได้แก่ Salesforce และ Microsoft Dynamics ค่ะ ตัวอย่างที่ 3 ของ Marketing Automation นะคะ Social Media Management Tools หรือเครื่องมือที่ช่วยให้ธุรกิจสามารถจัดการโพสต์ต่างๆ ได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการตั้งเวลาการโพสต์ การโพสต์ในหลาย ๆ ช่องทางพร้อม ๆ กัน รวมถึงการ track ข้อมูลของโพสต์ เพื่อนำมาวิเคราะห์นำมาปรับปรุงให้คอนเทนต์และกราฟิกประกอบของเราเนี่ยตรงใจกับลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวอย่างเครื่องมือ Social Media Management ดัง ๆ ได้แก่นะคะ Hootsuite Buffer และ Sprout Social ค่ะ อันที่ 4 ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ Content Management System หรือ CMS CMS เป็นแพลตฟอร์มนะคะที่ใช้ในการสร้างสรรค์จัดการและโพสต์คอนเทนต์ลงเว็บไซต์ ตัวอย่างแพลตฟอร์ม CMS ดัง ๆ ก็คือ WordPress เลยค่ะ สุดท้ายที่เราจะแนะนำวันนี้นะคะ อันที่ 5 Search Engine Optimization หรือ SEO การทำ SEO โดยใช้เครื่องมือ SEO เข้ามาช่วยนะคะ จะทำให้อันดับของเราเนี่ยขึ้นเร็วขึ้น เนื่องจากเราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าคำไหน keyword ใดมีประสิทธิภาพ มีการเข้าชม มีการแชร์จำนวนมากนะคะ เราก็สามารถทำ SEO Content แนวนั้นออกมาได้ นอกจากนี้ค่ะ เครื่องมือ SEO ยังสามารถช่วยเราตรวจสอบเว็บไซต์ของเราอย่างสม่ำเสมอ และรายงานออกมาว่ามีหน้าไหนของเว็บไซต์เราที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างไร หรือมีหน้าไหนที่ work แล้วติดหน้าหนึ่งแล้วบ้างนะคะ เครื่องมือ SEO ที่ดีจะต้องช่วยในการปรับคอนเทนต์ให้ดี ปรับเว็บไซต์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อดันอันดับของเว็บไซต์เราขึ้นหน้าแรก และมีผู้เข้าชมได้เร็ว มากที่สุดค่ะ ตัวอย่างเครื่องมือ SEO ดังๆนะได้แก่ Ahrefs SM SEMrush และ Moz ค่ะ ด้านบนเป็นเพียงตัวอย่างของ MarTech ที่ได้รับความนิยมในการใช้งานอย่างแพร่หลายนะคะ มีเครื่องมือ มีแพลตฟอร์ม และซอฟต์แวร์ดังๆ ให้เลือกอีกหลากหลาย ซึ่งหากจะพูดถึง MarTech ทั้งหมดก็คงยากนะคะ เนื่องจากแต่ละเครื่องมือมีความเฉพาะเจาะจง มีความเชี่ยวชาญ และมีเอกลักษณ์ในการใช้งานที่ไม่เหมือนกันค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้น เครื่องมือ แพลตฟอร์ม และซอฟต์แวร์ MarTech ที่เราเลือก ควรจะต้องตอบสนองความต้องการใช้งานทางด้านการตลาดของธุรกิจเรา เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน และอยู่ในงบประมาณที่เหมาะสม จะเห็นได้ว่าแม้จะผ่านมาถึงปี 2023 แล้วนะคะ MarTech ก็ยังเป็นที่นิยม และมีความสำคัญเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจาก MarTech ช่วยให้เราสามารถทำธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น บริหารจัดการงานต่างๆ ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และสามารถนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ได้อย่างทันท่วงทีค่ะ เมื่อเราได้ข้อมูลเชิงลึกของลูกค้ามาจากเครื่องมือ MarTech ทั้งหลายแล้วนะคะ เราก็จะสามารถนำเสนอสินค้า บริการ โปรโมชั่น ที่จัดทำขึ้นโดยเฉพาะสำหรับลูกค้าแต่ละคนได้ สามารถเลือกส่งข่าวประชาสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าท่านนั้นโดยเฉพาะ และสามารถดูแลลูกค้าแต่ละรายได้อย่างเหมาะสมค่ะ หลักสำคัญที่สุดของการใช้เครื่องมือ แพลตฟอร์ม และซอฟต์แวร์ MarTech คือความเหมาะสมกับการใช้งาน และได้ประโยชน์ต่อเรามากที่สุด เมื่อเราเลือกใช้เครื่องมือใด ๆ แล้วนะคะ อย่าลืมประเมิน ปรับปรุงการใช้งานอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ การใช้เครื่องมือ แพลตฟอร์ม และซอฟต์แวร์ MarTech ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด คือการนำไปใช้กับการวางกลยุทธ์ทางการตลาด วาง Action Plan เพื่อให้นักการตลาดมีเป้าหมายในการทำงาน และสามารถคาดหวังผลลัพธ์ที่ดีที่สุดออกมาได้ค่ะ